บ่นอะไร ฮะ บ่นอะไร เนี่ยเนี่ยอีกแล้วค่ะ ถูไถมือ บ่นอะไร พี่เสือบ่นอะไร พี่เสือ พี่เสือบ่นอะไร ฮะ เงาเงาเงาอยู่นั่นน่ะ หึ เงาอะไรพี่เสือ พี่เสือครับ พี่หมอกครับ พี่แม่ครับ นะนะนะได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลย นะนะนะได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลย หลังบ้าน เรียกค่ะ พี่เมฆเนี่ยเรียกแม่อ้อให้มาตักกระบะทราย วันนี้ทำไม่เละเท่าไหร่ เมื่อคืนเขาไปวิ่งเล่นในบ้าน เหนื่อยค่ะ ก็เลยไม่ไม่มีแรงที่จะมาคุยทรายกัน พี่เสือครับ พี่เสือแม่ครับ พี่เสือแม่ครับ พี่ฝนก็นอน น้ำมูกเข้าไปอยู่ในรูจมูก พี่เสือแม่ครับ พี่เสือครับ พี่เสือชุดรอครับ น่ะบ่นอีกแล้ว แง้วแง้วแง้วอะไรล่ะลูก ฮะ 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 อืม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  พี่เสือครับ พี่เสือชุดหย่อของจุนแม่ครับ อืม จุดหย่อของจุนแม่ครับ จุดหย่อครับ จุดหย่อครับ พุงจุดหย่อครับ พุงจุดหย่อ พุงเสียครับ อืม อืมอืมอืมคุณนาย คุณนาย คุณนาย เดี๋ยวว่าแม่ไม่ <laughs> เหยียบหน้าไอ้ลุงเลย คุณนายเดี๋ยวคิดว่าแม่ตีตีอย่างเดียว แม่ไม่ได้ตีอย่างเดียวนะ แม่ก็มีรูปเหมือนกัน ปกติจะถูกตี โอ้เอาพี่หมอก พี่หมอก ไอพี่เมฆ พี่เมฆ พี่เมฆ พี่เมฆมาเข้าซีนด้วย พี่เมฆมาเข้าซีนด้วย อ๋อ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 เอาพี่หมอก โอ้ย โอ้ตายแล้วแม่จะไปโอ้ใครก่อนดีเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้พี่หมอกมาหาแม่อยู่เนี่ย มาอ้อนแม่อยู่เนี่ย พี่หมอก โอ้ย พี่หมอกมา เนี่ย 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 เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่หมอกมาอ้อนแม่อยู่ค่ะ โอ้ย แม่มีมือเดียวน่ะลูก จะให้แม่ลูกยังไงอ่ะ สามตัวเนี่ย แม่มีมือเดียวน่ะลูก หืม อืม สายตาไม่อยากจะให้เห็นสายตาจริงๆ อื้อหือ เสือก็มีสายตาอ่อนหวานได้เหมือนกันนะคะ อืม อืม เดี๋ยวแม่จะพาพี่ต้าไปหาหมอลูกนะ แม่ต้องรีบพาพี่ต้าไปหาหมอ พี่ต้าไม่สบายอยู่นะ นะ พี่เมฆพี่เมฆ โอ้พี่หมอกบ่นอยู่พี่เมฆพี่เมฆหลับแล้วลูกโอ้ยมานั่งหลับตรงนี้แล้วลูกเหรอหึหึอืมนั่งหลับตรงนี้มานั่งหลับตรงนี้ โอ้ยแม่ก็มีมือเดียวเหรอพี่หมอก อืมเหยียบน้องเข้าไป เหยียบน้องเข้าไปอ่ะมาอ้อนแม่อีกแล้ว มาอ้อนแม่อีกแล้ว มาอ้อนแม่อีกแล้วค่ะอืม อืมแล้วแม่จะทำยังไงนะแม่มีแค่มือเดียวนะลูกหืม อืมกัดสาย small talk ไม่ได้ครับอืมไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับอืมไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับอืมลูกอ้อนเหลือเกิน น้องอยู่ข้างในวันนี้น้องจะอยู่ข้างในเพราะอยู่ข้างนอกไม่ได้แม่ไม่อยู่บ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกหนูตบน้องนะลูกไม่ได้นะ นะครับนะครับโอ้ครับพี่หมอกครับจุดหยอของจุนแม่อืม อืมพี่เมฆก็คือจุดหยอของจุนแม่เหมือนกันอืมจุดหยอคุณนายลุงค่ะ มาดูสิคะเนี่ยแม่กับลูกจะทำไงแล้วเนี่ย วนเวียนวนเวียนกันสามตัวเนี่ยอืมเป็นเสือไหมลูก พี่เมฆเป็นเสือไหมครับพี่เมฆเป็นเสือไหมครับอืม นะแม่ไปทำงานให้พี่ต้าแล้วลูก พี่หมอกพี่หมอฮะ อ๋อดูทีค่ะ แม่ไปทำงานให้พี่ต้าลูก แม่จะพาพี่ต้าไปหาหมอนะ กลับค่ะ จุดยอ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ยวนเวียนอยู่เนี่ย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ตัวก็ใหญ่ใหญ่ค่ะ อืม อืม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  อืมเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้นะคะ